เพชรเริ่มรู้สึกว่า เขาได้กลับถึงถิ่นฐาน ของบิดา เมื่อร้อยเอกมินฮาวแจ้งว่านายพลโกมิยะสั่งให้เขามารับคณะของเพชร อุปสรรคระหว่างการเดินทางเริ่มคลี่คลาย สัมภาระที่นายทหารเอามาด้วยเป็นเสบียงให้ทั้ง4คนได้อย่างสบาย มินฮาวกล่าวว่าเส้นทางต่อไปนี้เป็นเส้นทางที่มีการรบตลอดทาง ตนได้รับคำสั่งให้มานำทาง คณะของเพชร การเดินทางยิ่งมีคนมากยิ่งเป็นจุดสนใจ จึงไม่พ้นสายตาของกลุ่มต่างๆ ผู้ที่มารับเพชรกับเพื่อน คือร้อยโทผู้มีความสามารถสูง ดังนั้นการเดินทางย่อมไม่ง่ายดังหวัง เมื่อมีหน่วยรบมาช่วย ทำให้เส้นทางชัดเจนขึ้น ผู้กองกล่าวว่า ถ้าเราจะไม่อ้อมเราต้องผ่านสนามรบที่ยังกรุ่นไอของการรบ เพชรถามว่า สองฝ่ายที่รบกันมีฝ่ายเราด้วยใช่ไหม ถึงจะไม่ใช่ฝ่ายเราแต่อาของท่านก็ยังเป็นคนของกองทัพอันเกรียงไกร ที่ทำให้คนเกรงขามและให้เกียรติ เราคงผ่านไปได้ไม่ยาก เสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะ หลังจากผ่านสันเขาลูกใหม่ไปได้ไม่ไกล เสียงปืนใหญ่ดังขึ้นหลายนัด แสดงว่าการรบเกิดขึ้นไม่ไกลจากในบริเวณนี้ ไม่มีวี่แววของสัตว์ป่า ชาวบ้านป่าที่หนีสงครามทยอยเดินสวนทางมา มินฮาวถามชาวบ้านเรื่องการเข้าโจมตีหมู่บ้าน ทำให้ได้ข้อมูลว่า ชาวบ้านป่าถูกโจรปล้น ผู้กองมินฮาวบอกจลาว่า เราจะเดินอ้อม เพื่อลดการปะทะให้มากที่สุด ทันใดนั้น กะเหรี่ยงชราคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหามินฮาว เขาอ้อนวอนร้องขอความช่วยเหลือ แววตาของชายผู้น่าสงสารบ่งบอกถึงความหวาดกลัว พ่อเฒ่าเป็นห่วงลูกสาวที่ถูกโจรป่ามาจับตัวไป เมียวดีขอให้มินฮาวกับจลา ไปช่วยชาวบ้านป่า แต่ผู้กองมินฮาวบ่ายเบี่ยง เขาต้องรับผิดชอบคุ้มกันเพชรไปให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัย เมียวดีหันไปบอกกับเพชรว่า หล่อนจะเข้าไปช่วยชาวบ้านป่า โดยไม่ยอมฟังคำทัดทานทักท้วงของทุกคน เพชรยังไม่ทันห้าม หล่อนก็หันหน้า เดินตรงไป ในหมู่บ้าน จลาถาม พวกเราจะทำยังไงต่อ เพชรตัดสินใจจะเข้าไปช่วยชาวบ้าน ก่อนจะเดินทางต่อไป มินฮาวยิ้มด้วยมุมปาก เหมือนเต็มใจรับคำสั่งของชายหนุ่ม ทหารทั้ง8นายจะเข้าไปช่วยชาวบ้าน ช่วยเมียวดี การวางแผนรบในครั้งนี้ ซึ่งฝ่ายของเขามีกำลังน้อยกว่า ควรใช้ยุทธวิธีการรบแบบกองโจร สภาพหมู่บ้านซึ่งผ่านการปล้นสะดมโดยโจรป่า ที่อ้างตนว่าเป็นกองกำลังอิสระ เต็มไปด้วยซากบ้าน ซึ่งหลงเหลือจากการถูกพระเพลิงเผาผลาญ เต็มไปด้วยศพชาวบ้านที่ถูกสังหารด้วยการยิง หัวหน้าโจรป่าเป็นบุรุษร่างเล็ก ท่าทางเกรี้ยวกราดวางอำนาจเหนือผู้อื่น เพชรพยายามตามหาเมียวดี เขาพบหล่อนถูกมัดเอาไว้ กับเสาที่สูงจนขาไม่ถึงพื้น กลางลานกว้าง มินฮาวกระซิบกับจลา โจรป่ามันรู้เรื่องการมาของพวกเราแล้ว มันจึงจับตัวเมียวดีเอาไว้ เพื่อล่อให้เราเข้าไปช่วยหล่อน โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ